สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอรสอนทำนะคะ จะพาท่านผู้ชม มารู้วิธีการนะคะ การสาน ตะกร้าจากกล่องนม การสานรูปสัตว์ต่างๆ การสานกล่องกระดาษทิชชู่ นะคะ วิธีการและการสานง่ายๆที่เข้าใจนะคะ อันดับแรกนะคะ การสาน เริ่มต้นที่ ชิ้นส่วนของที่เราจะมานำมาสานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซองกาแฟหรือว่ากล่องนมขนาดต่างๆนะคะ ขึ้นต้นก็คือใช้ อันนี้ชิ้นส่วนนะคะ อยู่ด้วยกัน สี่ชิ้นนะคะ เริ่มต้นก็คือ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม และก็เส้นที่สี่ ดึงให้แน่นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเริ่มต้นนะคะ ต่อไป ในการสาน จะใช้แค่สามเส้นนะคะ ที่เป็น ลายแบบนี้เราจะใช้ด้วยกันสามเส้นเพื่อ สานให้เป็นลาย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นะคะ แค่นี้นะคะ จำง่ายๆ วิธีการง่ายๆ นำ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง และก็เส้นที่สามนะคะ อันนี้คือพื้นฐานนะคะ การสานรูปแบบต่างๆนะคะ เราจะสานไปเรื่อยๆ โดยใช้ เส้น เพียงสามเส้นนะคะ จำง่ายๆก็คือใช้เพียงสามเส้น เราก็สานไปเรื่อยๆ ให้ได้ขนาดที่เราพอใจนะคะ หลังจากนั้นการขึ้นมุม การขึ้นมุมจะใช้ เพียงสองเส้น เส้นนี้เพียงสองเส้นนะคะ อันนี้คือเราสานไปเรื่อยๆ เราใช้สามเส้น จนได้ขนาดที่เราพอใจ การขึ้นมุมจะใช้เพียงสองเส้น เส้นที่หนึ่งนะคะอ่าพอเราสานเสร็จแล้ว เราจะขึ้นมุมตรงไหนนะคะ อันนี้ยายออนจะขึ้นมุมนี้นะคะ เป็นรูปขอบของตะกร้า ใช้เส้นที่หนึ่งค่ะ เอา เส้นที่อยู่ใน แผ่นตะกร้าของเรานะคะ เป็น ส่วนที่สองมายึด ต่อไป เราใช้เส้นที่สองค่ะ และสังเกตนะคะมุม มุม ที่เราขึ้นจะเป็นรูป สามเหลี่ยมค่ะ หลังจากนั้นเส้นที่สองนะคะ เราก็สานเหมือนเดิม เราก็จะได้มุมเรียบร้อยนะคะ ตะกร้าของเรา ขอบก็จะตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยม หลังจากนั้นสามารถสานไปได้เรื่อยๆนะคะ สานไปเรื่อยๆเหมือนเดิม โดยใช้เส้น สามเส้น จนถึงขอบ ขึ้นขอบใช้เพียงสองเส้น เทคนิคและวิธีการง่ายๆค่ะ ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายออนสอนทำด้วยนะคะ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาสานกล่องใส่กระดาษทิชชู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ